ครับกรณีที่มีข่าวลือว่าไฮโซปอเนี่ยบริจาคเงินให้กับโรงพักสภเมืองนนทบุรีสามล้านบาทจริงเท็จประการใดครับ ครับกรณีที่มีข่าวลือว่าไฮโซปอเนี่ยบริจาคเงินให้กับโรงพักสภเมืองนนทบุรีสามล้านบาทจริงเท็จประการใดครับ
ไม่มีครับไม่มีครับยังไม่เคยได้รับอะไรเลยครับ
อืม อืมไม่ได้มีการมอบเงินสมทบอุดหนุนอะไรไม่มีใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ครับเพราะว่าอย่างวันก่อนที่มันมีประเด็นว่าเห็นว่ามีการ จัดฉากให้มาขอขมากับแม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อันนั้นเป็นเป็นการร้องขอหรือหรือหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจัดให้ครับ
เป็นการร้องขอครับ
ของของกลุ่มเพื่อนเหรอฮะ
อ่าทั้งทั้ง เขามีการคุยกันมาก่อนแล้วระหว่างคุณแม่กับกับ
อืม
คุณปอเนี่ย
ครับ
ซึ่งตอนเช้าเนี่ย ปอกับคุณเบิร์ดเนี่ยเขาไปทำบุญให้น้องโมที่วัดอะไรไม่ทราบ
ครับ
แล้วก็มีการเปิด speakerphone คุยคุณแม่ว่า เรากำลังสวด ทำบุญที่ส่วนกุศลให้น้องโมนะคุณแม่สวดตามอะไรประมาณนี้ครับก็ได้มีการสื่อสารกันแล้วตอนเช้าหลังจากเสร็จพิธีเนี่ย
อ่าฮะ อ๋อ
เขาก็มีการชวนกัน ว่าจะมาโรงพัก
ครับ
แล้วก็มีการคุยกันนะครับว่า จะมาขอขอโทษขอเข้ามาคุณแม่
อืม
เขาก็นัดกันมาครับ
ครับเป็น
นัดกันมาเขาเตรียมดอกไม้มามาก่อนหน้านี้แล้วไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับโรงพัก
อืม คือคือมีการตกลงกับคุณแม่ไว้ก่อนแล้ว
ใช่ครับครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จัดฉากไม่ได้อะไร
ครับแค่แค่มาขอให้ทางตำรวจเนี่ย เป็นสักขีพยานให้หน่อย
ครับ
ครับ
เรื่องเงินบริจาคก็ไม่ได้เป็นความจริง
ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับ
ครับ กรณีที่เมื่อวานใบพัดใบพัดเรือสปีดโบ๊ท อ่าลำจริงที่ที่เกิดอุบิเหตุร่วงตกไปในแม่น้ำเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ
ใบพัดเนี้ย เป็นใบพัดลำลำลำเกิดเหตุจริงนะครับ
ครับ
เบื้องต้นเนี่ยเราถอดมาเพื่อไปตรวจพิสูจน์
ครับ
ไปตรวจพิสูจน์ ว่าใบพัดเรือกับบาดแผลเนี่ย
ครับ
ร่องรอยบาดแผลมันเกิดจากใบพัดนี้หรือไม่
ครับ
แล้วก็ใบพัดเนี่ยมันจะมี คราบลงคราบเลือด
ครับ
ติดอยู่หรือไม่นะครับอันนี้เราได้ส่งตรวจพิสูจน์
ครับ อืม
ที่ผอถอเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่เช้าเมื่อวาน
ครับ ครับ
แล้วตอนก่อนเที่ยงเนี่ยหลังจากตรวจเสร็จแล้วขอรับกลับมาเนื่องจาก ทาง กองสืบประสานมาว่า จะรีบใช้เพราะว่าวันนี้ จะมีการเอาเรือลำจริงเนี่ยออก ออกไป พิสูจน์ทราบในการ
จำลองเหตุการณ์
จำลองเหตุการณ์ครับครับครับ
ครับ เออไม่ไม่แสดงว่าไม่ไม่ไม่มีผลกระทบกับรูปคดีแล้วใช่ไหมครับได้เรื่องใบพัดเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มีครับครับ
เพราะว่าได้ตรวจทุกอย่างหมดแล้ว
ตรวจหมดแล้วครับครับ
อืม